มิติใหม่กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะไข่มุก ศ.เบญจพร 9นำทีมงานโดย พระเอกนักกลอนล้ำยุคไข่มุก ศ.เบญจพร 9ไอ้หนุ่มเสียงนกเขาเหิน
สวัสดีครับ นาย ไข่มุกฝากใจ นายจ๋า10 นิ้ว ขมายึดมา
พร้อมนักแสดงสมทบทีมงานหนุ่มสาวดาวเสียงขับข้างเต็มเวทีร้องสุดคำรำสุดแขนฉากไฟแสงสีเวทีตระการตาติดต่องานการแสดงบ้านพักสำนักงานเลขที่ 72/6 หมู่ที่ 9 ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทหลังโรงเรียนวัดพระแก้วเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 084-618-2824 และ 087-527-2274 โทรสายตรงพระเอกไข่มุก ศ.เบญจพร 9 083-545-2532 ทางทีมงานยังมีบริการติดตั้งเวทีการแสดงพร้อมฉากไฟแสงสีเสียงระบบมาตรฐานพร้อมเครื่องปั่นไฟเครื่องเสียงกลางแจ้งและไฟประดับอย่าลืม ลิเกดีมีคุณภาพได้มาตรฐานราคาเป็นกันเองกับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะไข่มุก ศ.เบญจพร 9
ก่อนประเดิมเริ่มบรรเลงเพลงออกแขก เป็นของแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข ทั้งดนตรีปีชวาน่าครึ้มใจ แสดงที่ไรเริ่มที่แรกแขกทุกที